วัสดีครับวันนี้ผมจะพามาอัปเดตที่ดินแปลง EP ที่ 624 นะครับ ที่ดินเนื้อที่1ไร่95ตารางวาตอนนั้นตั้งขายอยู่ที่17ล้านนะครับ แต่ตอนนี้ลดลงมาแล้วนะครับเหลือแค่16ล้านบาทนะครับพร้อม ค่าเช่าเดือนละ 72,800 บาทต่อเดือนนะครับก็คือห้องพักโซนนี้เต็มตลอดนะครับ แล้วก็ มีทั้งหมด26ห้องนะครับ ราคาลดมา1ล้านบาทนะครับติดถนนทั้งหมด3ด้าน
วันนี้ผมจะพามาดูหอพักหอนี้นะครับ จะติดถนนทั้งหมด3ด้านเลยนะครับก็คือ1นะครับ2 3นะครับที่อยู่ในชุมชนนะครับน้ำประปาไฟฟ้าครบเลยนะครับน้ำประปาตรงนี้เขา เจาะเองนะครับทั้ง2บ่อเลยนะครับที่ตรงนี้ตั้งอยู่บ้านหนองสแลบนะครับที่จะถมสูงกว่าชาวบ้านเลยนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหอพักบีบีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นหอพักทั้งหมดมี26ห้องนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับตอนนี้มี คนเช่าทั้งหมดนะครับเต็มทุกห้องนะครับ ก็คือหอพักตรงนี้เจ้าของหอบอกว่า ไม่เคยมีห้องไหนว่างเลยนะครับ เดือนละ 2,800 บาทนะครับ แล้วก็เจ้าของหอพักนะครับบอกว่าตรงนี้ถ้า จะเข้ามาอยู่จริงๆนะครับต้องจองล่วงหน้าประมาณ2เดือนนู่นเลยนะครับ เพราะว่าที่ตรงนี้มันจะเต็มตลอดเลยนะครับ ส่วนหลักส่วนฐานนะครับฐานของหอพักทั้งตรงนี้ทั้งสองนะครับก็คือเขา ตอกเสาเข็มทั้ง2ตึกเลยนะครับก็คือฐานมั่นคงแน่นอนนะครับ ส่วนราคาตรงนี้นะครับเจ้าของหอพักเขาตั้งขายอยู่ที่17ล้านนะครับราคานี้เขารวมโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมี17ล้านค่าภาษีค่าธรรมเนียมนะครับเขาออกให้ทั้งหมดเลยนะครับค่าภาษี กับค่าธรรมเนียมเห็นเจ้าของหอบอกว่าไปเช็คแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆเลยนะครับค่าโอน สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูหอพักหอนี้นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นถนนสาย1211นะครับเส้นนี้นะครับ เขาเรียกว่าเส้น ดงมะดะนะครับก็คือเส้นนี้ มันจะมาจาก ไปโผล่เชียงใหม่ได้นะครับเส้นนี้ แล้ว ฝั่งขวาตรงนี้จะเข้าเมืองนะครับ ก็คือถนนเส้นนี้ตอนนี้เขากำลังทำเป็นสี่เลนนะครับเนี่ยครับ ที่กำลังก่อสร้างกันนะครับก็คือเข้าจากถนน สาย1211นะครับเข้ามาในซอย อีกนิดเดียวนะครับ ไม่ใช่ถนนซอยนะครับ มันจะเป็นถนนกลางหมู่บ้านเลยนะครับ เข้ามาจากตรงนั้นนะครับเข้ามาอีกประมาณสัก100 เมตรนะครับก็จะมาเจอหอพักนี้นะครับเขาเรียกว่าหอพัก BB นะครับ จะติดถนนทั้งหมด3ด้านเลยนะครับก็คือ1นะครับ2 3นะครับ ที่อยู่ในชุมชนนะครับน้ำประปาไฟฟ้าครบเลยนะครับน้ำประปาตรงนี้เขา เจาะเองนะครับทั้ง2บ่อเลยนะครับก็คือบ่อนี้กับบ่อนี้นะครับ ที่ตรงนี้ตั้งอยู่บ้านหนองสแลบนะครับ เขาเรียกว่าบ้านหนองสแลบ ที่จะถมสูงกว่าชาวบ้านเลยนะครับตรงนี้ นี่ครับชาวบ้านจะเป็นที่ต่ำนะครับแต่ตรงนี้เป็นที่สูงเลยนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าหอพัก BB นะครับ เลขที่208นะครับหมู่ที่7ตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ก็คือ จะมาเจอ เป็นที่จอดรถนะครับอยู่ตรงนี้กับตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้จะมีทั้งหมดอยู่2โฉนดนะครับ โฉนดแรกก็จะคือหอพักหอนี้นะครับ หอพักหอนี้ก็จะมีทั้งหมดนะครับ16ห้องนะครับส่วนหอด้านหลังก็จะมีอยู่10ห้องนะครับ หอพัก หอแรกนะครับก็คือตรงนี้ทำมาแล้วประมาณ 7-8 ปีนะครับส่วนหอหลัง ทำมาแล้วประมาณ2ปีกว่านะครับก็คือ2โฉนดนะครับ2โฉนดนี้รวมกันทั้งหมดนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด1ไร่กับอีก95ตารางวานะครับ ก็คือ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นหอพักทั้งหมดมี26ห้องนะครับรวมกันทั้งหมดนะครับตอนนี้มี คนเช่าทั้งหมดนะครับเต็มทุกห้องนะครับ ก็คือหอพักตรงนี้เจ้าของหอบอกว่า ไม่เคยมีห้องไหนว่างเลยนะครับ ก็คือเต็มทุกห้องนะครับแล้วก็มีคนจองตลอดนะครับแล้วก็เจ้าของหอพักนะครับบอกว่าตรงนี้ถ้า จะเข้ามาอยู่จริงๆนะครับต้องจองล่วงหน้าประมาณ2เดือนนู่นเลยนะครับเพราะว่าที่ตรงนี้มันจะเต็มตลอดเลยนะครับ ส่วนหลักส่วนฐานนะครับฐานของหอพักทั้งตรงนี้ทั้งสองนะครับก็คือเขา ตอกเสาเข็มทั้ง2ตึกเลยนะครับก็คือฐานมั่นคงแน่นอนนะครับ ส่วนราคาตรงนี้นะครับเจ้าของหอพักเขาตั้งขายอยู่ที่17ล้านนะครับราคานี้เขารวมโอนให้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือมี17ล้านค่าภาษีค่าธรรมเนียมนะครับเขาออกให้ทั้งหมดเลยนะครับค่าภาษี กับค่าธรรมเนียมเห็นเจ้าของหอบอกว่าไปเช็คแล้วน่าจะอยู่ที่ประมาณล้านกว่าๆเลยนะครับค่าโอนนะครับ แต่เจ้าของหอเขายกเขาจะโอนให้ทั้งหมดนะครับ เดือนละ 2,800 บาทนะครับ ห้องละนะครับค่าเช่าเดือนละ 2,800 บาทเต็มทุกห้องนะครับพร้อมคนเช่าต่อได้เลยนะครับ เพราะว่าโซนนี้มันจะอยู่ใกล้โรงเรียน หลายโรงเรียนเลยนะครับแล้วก็เขาจะมีโครงการที่จะทำตรงนี้เพิ่มอีกนะครับ เพิ่มอีก1หอพักนะครับเป็น3ชั้นนะครับแต่ถ้าใครสนใจจะมาซื้อต่อก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่าเขา อยากจะพักแล้วนะครับเพราะว่าไม่ อยากจะไปทำธุรกิจด้านอื่นต่อนะครับ หอพักตรงนี้ชื่อหอพักบีบีเชียงรายนะครับอยู่ห่างสนามบิน18กิโลวัดห้วยปลากั้ง10โลเซ็นทรัล7กิโลสิงห์ปาร์ค3.9โล เซเว่น ประมาณ2โลนะครับแล้วก็ตลาดสดประตูล่อ 3.2 โลวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกเชียงราย1โล วิทยาลัยเชียงราย900เมตรนะครับ โรงเรียนสามัคคีวิทยาคม2แค่ 1.2 โล วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจทวี SC International 5 กิโล โรงเรียนดอนชัยวิทยาคม 2.9 โลส่วนมาก ที่มาพักตรงนี้นะครับจะเป็น เทคนิคกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็มหาลัยเชียงรายนะครับที่มาเช่านะครับเนี่ยครับ วิทยาลัยเชียงรายนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับส่วนหอพักจะอยู่ตรงนี้นะครับห่างกันแค่900เมตรเองนะครับ แล้วก็วิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกนะครับ ห่างตรงนี้แค่1กิโลนะครับ
นี่ครับ อันนี้พี่จะเป็นเจ้าของหอ
ส่วนเลขที่โฉนดแปลงแรกนะครับตรงนี้ เลขที่โฉนดแปลงแรกก็คือ82103หน้าสำรวจ3351เลขที่ดิน204เนื้อที่ตรงนี้2งาน41ตารางวานะครับ 2,650 บาทต่อตารางวาคือราคาประเมินนะครับ แปลงที่2เลขที่โฉนดนะครับ162719หน้าสำรวจ8497เลขที่ดิน460เนื้อที่ตรงนี้2งานกับอีก54ตารางวานะครับ ก็คือ2โฉนดรวมกัน จะเป็น1ไร่95ตารางวานะครับ แล้วก็ขนาดพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับกว้างและยาวนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นที่จอดรถนะครับจอดรถได้ประมาณ4คันนะครับส่วนมากไม่มีรถยนต์นะครับส่วนมากจะเป็นมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดนะครับ หอพักตรงนี้ก็สร้างมา 7-8 ปีนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเปิด เขาทำไว้ให้เปิด เช่านะครับ ก็คือร้านค้าสามารถมาเปิดเช่าตรงนี้ได้นะครับใครจะ เช่าต่อนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำนะครับบ่อน้ำตรงนี้ก็คือใช้ รดน้ำสวนนะครับได้นะครับ นี่ครับส่วนมาก ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์ของนักศึกษาทั้งหมดนะครับที่มาเช่าอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะ เอาวิดีโอของเจ้าของหอนะครับ ให้ชมนะครับ ก็คือ ผมไม่สามารถเข้าไปในห้องเพื่อดูได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาเช่าเต็มทุกห้องแล้วนะครับ ห้องด้านหน้ามีทั้งหมด16ห้องนะครับ 2 4 6 8 10 12 14 16นะครับ16ห้อง มีกล้องวงจรปิดนะครับกับพวกนี้นะครับพวกเครื่องซักผ้าอะไรพวกนี้ แอร์นะครับเดี๋ยวก็ต้องลองมาคุยกับเขาดูอีกทีนะครับ แล้วก็ท่อน้ำประปาตรงนี้นะครับก็คือเขาเป็นคนเจาะเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีบ่อน้ำตรงนี้อีกหนึ่งบ่อนะครับ เนี่ยครับประปาตรงนี้ก็เจาะทั้งหมดนะครับ เจาะเองเลยนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำภายนอกอีกนะครับ เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งหอพักนะครับหอพักตรงนี้เขาทำมาแล้วประมาณ2 ปีนะครับเนี่ยครับตรงด้านหลังของหอพักแรกนะครับ ก็จะมีแอร์เป็นบางห้องนะครับถ้าใครจะติดเขาก็ให้ติดนะครับ ก็คือถมสูงกว่าชาวบ้านเลยนะครับหอพักตรงนี้ ระบบเขาทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ ไฟนี่เป็น3เฟสนะครับเข้ามา แล้วก็หอพักหอที่2นะครับ หอพักหอที่2เพิ่งทำมาแล้ว1-2 ปี2 ปีกว่าๆนะครับ หอพักตรงนี้มีทั้งหมดอยู่10ห้องนะครับก็คือเต็มทุกห้องแล้วนะครับ ถมสูงให้แล้วนะครับ มีลานแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ อนาคตนะครับเขาบอกว่าจะทำต่อเป็นอีก1หอพักนะครับ เพราะว่าตรงนี้ไม่เพียงพอนะครับ แล้วก็ตรงนู้นนะครับเขาจะทำเป็น เจาะน้ำบาดาลให้ในโซนของหอพักหอนี้นะครับ อีก1จุดนะครับ ตรงนี้ก็จะมีที่จอดรถนะครับจอดได้ประมาณอีก4คันได้นะครับแล้วก็ที่ตรงนี้นะครับมันจะอยู่ห่างจากถนนบายพาสฝั่งตะวันตกนะครับ อยู่แค่ประมาณสัก3กิโล2กิโลเองนะครับเนี่ยครับบายพาสฝั่งตะวันตกจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหอพักนะครับ เข้ามาจากถนนนิดเดียวเองนะครับ ถนนเส้นนี้อนาคตก็จะเป็น4เลนทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ กำลังเร่งทำอยู่นะครับเป็น4เลนนะครับกำลังก่อสร้างเลยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ลองเข้ามาดูที่ดินก่อนได้นะครับเดี๋ยวผมจะไงผมจะปัก หมุดและพิกัดไว้ใต้คลิปนะครับโอเคก็จะประมาณนี้สวัสดีครับ